僕はエーアイクラウドの電脳。
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ WGC TV อยู่กับผมแน่นอนเช่นเคย นะ อันนี้ก็ขออนุญาตอัดคลิปไว้ล่วงหน้านะ <laughs> แบบดองไว้ดองไว้ลงจะได้ไม่ต้องแบบวันไหนไม่ว่าง จะได้ไม่ต้องมาแบบนั่งห่วงว่า เฮ้ย channel เราล้างคลิปไปเพราะวะนะ ก็ ปีใหม่มันว่างแล้วก็ ไหนๆแม่งทำแล้วทำให้แม่งเยอะๆเลย นะก็วันนี้มาอยู่กับรหัสเพื่อนนะครับ อืม เพื่อนร่วมห้องผมเองนะครับ ก็เขาบอกให้ cast ให้หน่อย ได้เลยเพื่อนได้เลย จัดให้เลย นะครับ ก็รถถังที่น่า cast ก็มี คันนี้ คันนี้ ไอ เอส หลายคนอาจจะอยากเห็นนะครับ Jack Panther เจียม สี่แปดห้า แล้วก็นี่นะครับผม เพื่อนแม่งเพิ่งซื้อมาเมื่อคืนนี่แหละ อีโอเค วันนี้เราจะมา cast ลอเรนก่อนนะครับ ก็เป็นรถถังกลางของ ฝรั่งเศสนะครับ อ่า อยู่สายนี้ ปิ๊บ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 อ่า ขั้นสุดท้ายจะเป็นแบ็คแชท เพื่อนมันใกล้ได้แล้วนี่หว่า เฮ้ย แต่มันไม่มีเงินหรอกนะ เอ็มเพื่อนยังไม่เคยแตกด้วย โอ้โหย เดี๋ยวกูทำเอ็มแตกให้ดู เคยดู ตุ้ย โอ้นะ อืม ก็มาดูข้อมูลคร่าวๆกันก่อนนะครับ ก็ความทนทานอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะ น้ำหนัก สามสิบแปด ตัน กำลังเครื่องยนต์ เก้าร้อยแปดสิบ ผมว่าค่อนข้างเร็วเลยแหละ วิ่งเร็วดี ความเร็วสูงสุด หกสิบ นะครับ ความเสียหายของปืนมาตรฐาน ก็ปืนท็อปนะครับ ปืนท็อปอันนี้จะเป็นกระสุนแม็กนะครับ ปืนร้อยมม เจาะเกราะอยู่ที่สามร้อย สองร้อยสามสิบสอง ผมว่าดีมากเลยครับ เจาะเกราะ สองร้อยสามสิบ สามารถยิง tier สิบได้ครับ ความเสียหายเฉลี่ยอยู่ที่ สามร้อย อืม โอเค สามร้อย นะ อัตราการ reload ของเพื่อนผมอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ครับผม ความเร็วการหมุนป้อม สี่สิบสอง ระยะการมอง สี่ร้อย นะครับ มาตรฐาน แต่ว่าเพื่อนผมติดไอ้พวกนี้ไว้ ผมก็จะไม่ยุ่งกับเพื่อนเขาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนมันว่าเราจะคงสภาพเดิมให้มากที่สุด โอเค นะ ก็ เออ ลืมไปค่ากระสุน กระสุนของรถถังคันนี้ เอ่อ นัดละพันครับ นัดละพันหกนัด ก็แสดงว่าแม็กละหกพันนั่นเอง นะ ถ้าคุณใช้ลูกทอง ใช่ไหม นัดละสี่พัน หกนัด ก็แสดงว่าแม็กละสองหมื่นสี่ โอ้โห เหี้ยโคตรแพง โอเค อืม ไม่มี เออ ช่างมัน ครับก็ เอาจริงๆ ผมไม่เคยเล่นรถถังฝรั่งเศสเลย นี่พูดเลย เล่นไม่เป็นจริงๆ แต่ว่าผมเล่นรถแม็ก ค่อนข้างกวนตีนชาวบ้านเขาหน่อยหนึ่ง เราจะมาลองดูกันว่า ลอเรลีน first touch ของผมนี้จะเป็นยังไง ไป เริ่มกันเลย อ้าว แล้วก็มาอยู่ในด่านใหม่กันนะครับ ด่านชื่อ พิน พิพินหรือฟินเหรอ พิน พินแชน พินเซน นะ อ่า ขอโทษ ขอโทษ ยังไง อ่า กูไม่เล่นแล้ว กูไม่เล่นแล้ว ขอโทษ ขอโทษ ไป เราไปตามทางของเราต่อครับ รถถังนี่ค่อนข้างเยอะครับ แต่ปืนยังโหลดไม่เสร็จครับ <laughs> โคตรน่าเศร้าเลยอ่ะ น่าจะแบบ จอดนะ ทำอะไรไม่ได้เลย มา ปืนโหลดเสร็จแล้ว นี่ละมึง มา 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 ใครวิ่งผ่านนี่ยิงทิ้งหมด มัน มันลงเนินมาดีอ่ะ ยิงไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว อันน่ะ มา ไงวะ ไงวะ เปล่า อีกเปล่า ใครจะเอา มา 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 ออกมา ออกมา ครับ ตอนนี้ <laughs> ยิงรถถังเล็กไปพลางๆก่อนแล้วกันครับ รถถังหนัก ไว้เราค่อยไปไฟทีหลัง โอเค มันยังไม่เข้ามาใช่ไหม ก็ดี ก็ดี อยู่ข้างนอกนะ อย่าเข้ามานะ อ่ะ เฮ้ย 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 มาเยอะจัง อ้าว ตีนพังอย่างเงี้ย โอ้โห สะท้อน What the fuck สะท้อนได้ยังไง วิ่งเร็วไปแล้วลูก ลูกจ๋า โอ้โห กระสุนบิน บินไปไหนไม่รู้ มันอยู่ไหนเนี่ย มองไม่เห็นเลย โอ้โห ปืนกู ชิบหาย โอ้โห ดับเบิลยู แซด หนึ่งหนึ่ง กู พังอย่างนี้ ล่มจมครับ แอล ที ที บี ครับ เล็งไว้ครับ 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 เอาอีกนัดหนึ่งครับ เฮ้ย มันเล็งกูอยู่ โอ้ย ไม่น่าเลยกู โหกระสุนครับผม ห่างกัน สามพัน ครับ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โหลด แป๊บเพื่อน ทะลวงมาให้ จะเข้าไปก็เข้าครับ อ้าวหมดแม็ก หมดแม็กโอ้หมดแม็ก เออ ทีสามสี่นี่ไม่เอาครับน่ากลัวไป เฮ้ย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 อย่านะมึงอย่าเข้ามานะ มันยังเล็งอยู่ครับมันยังเล็งอยู่ครับ มันไปหรือยังครับ อ่าเดี๋ยวมันยังเล็งอยู่ครับ <laughs> มันยังเล็งอยู่ โอ้ยมันยิงพลาดแล้ว หลีกไปหลีกไป มันจะเป็นของกูมันจะเป็นของกูมันจะเป็นของกู โอเค โหลดกระสุนครับ เอาจริงๆนี่คนขับก็คงจะตายแล้วโดนอย่างนี้นะ โหลดกระสุนอยู่เพื่อนจัดการเองนะ กู reset ฐานให้ แป๊บหนึ่ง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 นะแป๊บหนึ่ง คือกระสุนมันโหลด อืมปืนกูนี่แม่นยำมาก เอหก โผล่จากหัวยิงไม่เข้า ยังไงยังไงยังไง เอ้ย เออ อ่ะเดี๋ยวเวลาลูกทองครับ เราต้องกู้ชาติให้ได้ครับผม เจ็บแป๊บเดียวเท่านั้น หาปืนไปทางอื่นดิหาปืนไปทางอื่น แค่นั้นแหละ คนไหนแคปฐานนะ กูไปหาคนแคปก่อนยิงยิงมึงทิ้งก่อน เอ็ด อ้าวมัน ทำไมมันเลิกแคป โอ้ โอเค ทำการกู้ชาติสำเร็จครับ แต่ว่าเราไม่ได้เหรียญเหรียญ Defender นะ <laughs> เรา เราเราโดนเพื่อนยิงให้ก่อนไม่เป็นไร สี่เก้าห้าครับ ดูดูดูขาใหญ่มาแล้ว ว้าว <laughs> อุ้ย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  อ่า อ่ายังไงวะยังไงวะ ยังไงวะ ไงวะ ไง ฮะฮะ เอามึงจะแกล้ากูอีก ล้าทำไมล้าทำไมนะ โอเคครับก็มาอยู่ในแมตช์ที่สองนะจ๊ะ มาอยู่ในด่านหุบเขาสร้างเศษนะโอเค อยู่ห้อง tier สิบละตัวเอง นะก็ ไป ขึ้นเขากันเถอะ นะมีรถกลางวิ่งไปกับเรา ข้างหลังนี่มีโอ้ดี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  อืมโหรถถังเรา อีร้อยสามคัน <laughs> โอ้โหโคตรแข็งเลย น่ากลัวมากครับ นะ หวังว่าเราคงมาถึงอ่ะเดี๋ยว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  ลืมลืมลืมคุยเพลิน หวังว่าเราคงมาถึง ก่อนศัตรูนะ เฮ้ยไฟขึ้น อือหือเดี๋ยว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  นี่อ้าวสะท้อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่เอาไปอีกด้านหนึ่ง แอบก่อนครับผมเดี๋ยวจอลงหัวแตก อ่าสิบสามเก้าสิบ เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มันอยู่หลังบ้านอะทำไงดียิงบ้านแม่งเลยนี่แน่ อยู่หลังบ้านเหรอมึงฮะยิงบ้านเลยนี่อีกนัดไหมนี่เป็นไง อ่ามึง เอาไปแดก โหลดกระสุนครับ อ่ะพูดถึงการโหลดกระสุนกันหน่อยนะก็ สำหรับคนเล่นรถแม็กนะ เออเราสามารถกด C เพื่อโหลดกระสุนใหม่ได้เองใช่ปะคุณผู้ชมก็ ใครที่เล่นรถแม็กนะก็ควรจะคิดดีๆนิดนึงนะก่อนที่เราจะโหลดกระสุน เพราะเวลาเรากดไปแล้วนี่ เราจะเป็นเป้านิ่งๆโง่ๆเลยนะครับแล้วยิ่งเกาะบางๆแบบนี้ เซตไม่รอดนะจ๊ะ เอาสิบสามเก้าสิบมันไปนู่นแล้ววะ อ่าคิดว่ามึงจะหนีรอดจากกูนะมึงเดี๋ยวเอาตีนพังอย่างงี้ นี่แน่ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ข้างหน้ามีให้ยิงเยอะแยะ เอาตายแล้วนี่หว่าเออดีจัง ไปครับผม มีใครเอาไฟขึ้นได้ไงวะเดี๋ยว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 ใครมันอยู่ตรงตรงนี้บอกวะ แถวเนี้ย อ้าวนั่นไงมึง ตัวใครยิงนะนั่นไฟไหม้ด้วย นี่ไงมึงนี่เองเป็นคนสปอต เอาเดี๋ยวยิงไม่ได้ <laughs> ยิงแบบไม่เล็งเป็นไงล่ะ มันลงไปแล้วไป เราไปช่วย ที ห้าสี่ กันเถอะ เดี๋ยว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  อ้าวตายแล้วเออช่างมันครับไปโจมตีไปเลยเฟรมไคเซอร์ อืม อุ้ยสวัสดีว่าไงมึงจะเบรกไม่เบรกมึงไม่เบรกใช่ปะมึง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  โอ้ย โอ้โหวัดอะไรเนี่ย โอ้โห ก็ไปลง ไอ เอ็น จี ได้ปะวะ เฮ้ยยิงได้ยิงได้ยิงได้ อ้าวอ้าวอ้าวยิงไม่ได้แล้ว เดี๋ยวสองนัดครับผม สองนัดนี้ทำอะไรดี นี่ไง ที เก้าห้า นี่แน่ ชิบหายละอีกนัดนึง นี่ <laughs> เกาะมันหนาดีจัง โอเคครับโหลดกระสุนครับ โอ้ยเมื่อไหร่จะโหลดเสร็จวะเนี่ยกระสุนเนี่ยโหลดก็โหลดนานนาน อ้าวอ้าวอ้าวเอาเดี๋ยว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 อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ปักงัวเอ้ยวิ่งไปให้เขายิงอีก มานี่มานี่ในเมื่อมึงยิงแล้ว มึงต้องรับคอแทน โจ อ่าโอเค สกอร์สิบหกต่อสอง สิบสองต่อหก สิบหกพ่องรถถังมีแค่สิบห้าคันไป ข้างหน้ามี ที วี พี อี ห้า แล้วก็ อี ห้าสิบ เอ็ม แย่ ไปโจมตีครับผม เจอ ที วี พี แล้ว มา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 มึงกระสุนกูห้านัด เดี๋ยวกูจะประเคนให้มึงทุกนัด มามา เอาไป มา นะเอาไป โอ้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  มึงเอาไปเลย อย่านะกระสุนมึงหมดแล้วอ่า โอเคครับผมเหลือหนึ่งนัดครับ damage สามพันแปดสิบสาม อ๋อใช่ก็สำหรับคุณผู้ชมที่เห็นว่าเป้าผมมันลอยๆนี่ผมอัดจาก replay นะครับก็อย่าตกใจเอ้ยพี่เชฟอะไรล็อกเป้าอ่ะโปเปล่าเออกูไม่ได้โปครับอ้าวยิงไม่โดนได้ไงวะ อืมอ้าวกำสำหรับคนที่เอ่อทำดู replay บ่อยๆครับก็จะรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ โอเคก็จบกันไปสำหรับแมตช์ที่สองเยี่ยมเลย ยิงสิลูกลูกยิงสิลูก ลูกยิงสิ อ้าว <laughs> โอเค เยี่ยม อืมนะคุณผู้ชม ทับขี้แตกเลย <laughs> จอห์นซีน่าไม่ละมึงนะโอเค ยังเที่ยงคืนแล้วกว่ากูจะได้ replay เหนื่อยนะเนี่ย เหนื่อยนะ <laughs> อ่ะโอเคครับผมก็จบกันไปสำหรับลอเรรีนสี่สิบตันคันไหนนะจ๊ะ อืมก็ไม่มีอะไรแนะนำเท่าไหร่ครับเนื่องจากผมไม่ได้เล่น คันนี้กับมือเองนะครับไม่ได้ปั้นมาก็เลยยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ <laughs> แต่ดูจากคลิปนี่กูคล่องมากเลย <laughs> ยิงแม่ง สามสี่ พันทุกตาเลย <laughs> นะก็ ถ้าผมเล่นเองนะถ้าผมเล่นเองผมไม่รู้นะอุปกรณ์ที่ผมอยากให้ติดนะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่กดอย่างงี้ อืมก็ ผมอยากให้ติด เพิ่มความเร็วในการเล็งก็ดีนะครับแล้วก็ อันนี้ก็ดีนะ อีกอันนึงก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยว่าจะใช้กล้องสองตาก็ได้หรือว่าตะข่ายพรางก็ดีนะครับผม แต่เป็นผมนะอย่างนี้ก็ดีแล้วนะแต่ว่าเอาไอ้ส้นตีนนี่ออกไปเถอะจะติดพัดลมแทนก็ได้โอเค ก็วิธีการเล่นลอเรลีน อธิบายยังไงดีวะผม ผมเอาซะว่าแบบ ต้องช่วงชิงจังหวะเข้าใจปะ คือเรามีกระสุนเป็นแม็กไงเราเห็นเขายิงเนี่ยเราออกไปยิงเลยครับ หรือว่าแบบเราหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย เราสามารถแลกได้เลยสบายสบายนะแล้วก็ปืนของลอเรลีนี่เจาะตั้ง สองร้อยสามสิบแปด สุดยอดมากเอ้ยสองร้อยสามสิบสองนะ ก็อย่าไปกลัว tier สิบนะกลัวอย่างเดียวคืออัตจรนั่นเอง ก็ถ้าที่ผมทำ replay มา ทำมาตั้งแต่เย็นๆแล้วล่ะ <laughs> นะก็โดนอัตจรลงหัวแตกไปหลายรอบเหมือนกัน นะห้องไหนไม่มีอัตจรก็โอเคสบายใจ นะก็ สำหรับคลิปต่อไปก็ มีรถหลายคันให้เลือกเล่นนะครับ คุณผู้ชมอยากเห็นคันไหนก็ ลอง suggest มานะครับผม เอา ที เอ็ม สี่แปดห้าดีไหมอีอีอีโอเคไว้ค่อยว่ากัน เจอกันใหม่วันหน้าครับผม ตอนนี้ก็ขอดองยาวๆนะครับผมเพราะว่า เปิดเรียนแล้ว <laughs> โอเคบาย